โรงเรียนกุดชุมวิทยาคม เปิดทำการเรียนการสอนในปี 2515 มีนายกุศลแสงพันธ์เป็นครูใหญ่คนแรก ในปี 2549 ได้รับการประเมินเป็นโรงเรียนต้นแบบโรงเรียนในฝัน โรงเรียนมีตราประจำโรงเรียนเป็นรูปจำลองศาลเจ้าพ่อหลักเมืองอำเภอกุดชุม ภายใต้รัศมี9แฉก ตั้งอยู่บนฐานบัวหงาย และมีอักษรย่อ กชกำกับ อักษรย่อของโรงเรียนคือ ก.ช. อัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ จิตอาสาจัญญางาม ปรัชญาโรงเรียนคือ อบรมสั่งสอนศิษย์ให้มีความรู้คู่คุณธรรม มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ เอกลักษณ์ของโรงเรียน ภูมิทัศน์สวยงาม คำขวัญโรงเรียน ประพฤติดี มีวิชา สามัคคี มีวินัย คติพจน์โรงเรียน สุวิชาโนภวังโหติ ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ พระพุทธรูปประจำโรงเรียนคือ พระพุทธราชธรรมสุธี ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นราชพฤกษ์ ปัจจุบันมีอาคารเรียนถาวรจำนวนทั้งสิ้น 4 หลัง ประกอบไปด้วยอาคาร 1 ราชพฤกษ์ อาคาร 2 นิลุบล อาคาร 3 อินทนิน อาคาร 4 รวงผึ้ง ในปีการศึกษา 2563 มีนักเรียน 1,761 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 113 คน มีนายกิติศักดิ์อินชัย เป็นรองผู้อำนวยการรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนกุดชุมวิทยาคม จากวิสัยทัศน์ของโรงเรียน ภายในปี 2566 โรงเรียนกุดชุมวิทยาคม เป็นสถานศึกษาชั้นนำด้านวิชาการ ควบคู่คุณธรรมและการกีฬา พัฒนาสู่โรงเรียนมาตรฐานสากล ทำให้มีการบริหารจัดการโรงเรียนเป็น 4 กลุ่ม 1 ฝ่าย โดยมีการบริหารดังนี้ ร้อยเอกสุริยะสุปกรณ์แสนโท ปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายกิจการนักเรียน นางเดือนฉายพลเยี่ยม หัวหน้ากลุ่มบริหารวิชาการ นางสำอางบุษยะอัมคา หัวหน้ากลุ่มบริหารงบประมาณ นายสังวานงามแก้ว หัวหน้ากลุ่มบริหารทั่วไป นางนวลชวีสมเกตริน หัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคล การจัดการบริหารโรงเรียนในปี 2563 โรงเรียนกุดชุมวิทยาคม มีการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย และปรับให้เหมาะสมกับสภาพการภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้นอกห้องเรียนในกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ กิจกรรมค่ายดาราศาสตร์ เป็นการเรียนรู้ปรากฏการณ์ท้องฟ้าจากประสบการณ์จริง กิจกรรมค่ายปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ เป็นกิจกรรมที่เพิ่มทักษะกระบวนการทางชีววิทยาให้กับนักเรียน กรรมทักษะทางเทคโนโลยี ฝึกทักษะการเรียนรู้ การประกอบ และการใช้โปรแกรมหุ่นยนต์อัตโนมัติ ได้เรียนรู้วิธีการออกแบบหุ่นยนต์ และเลือกวิธีทำงานของหุ่นยนต์ ภายใต้ความคิดสร้างสรรค์ และจินตนาการของนักเรียน กิจกรรม One Class One Product 1 ห้องเรียน 1 กิจกรรม เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ผู้เรียนมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ รู้จักการแก้ปัญหา และร่วมกันทำงานเป็นทีม กิจกรรมวันคริสต์มาส นักเรียนได้เรียนรู้วัฒนธรรมต่างประเทศ กิจกรรมค่ายพัฒนาศักยภาพสู่ความเป็นเลิศด้านภาษาต่างประเทศ และเทคโนโลยี LCG Camp ครั้งที่ 1 เป็นการพัฒนาศักยภาพของนักเรียน ให้สามารถใช้ภาษาอังกฤษและภาษาจีนในการสื่อสารได้ และประยุกต์ใช้เทคโนโลยีให้เกิดประสิทธิภาพ การแข่งขันกีฬาภายใน ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีการทำงานเป็นทีม กล้าแสดงออก และส่งเสริมความสามารถด้านกีฬาของผู้เรียน ความภาคภูมิใจในปี 2563 เด็กหญิงกัญญารัตน์มีคุณ และนางสาวจิรกิจศรีหาวงศ์ได้รับรางวัลเหรียญทอง การต่อคำศัพท์ภาษาอังกฤษคอสเวิร์ดระดับมัธยมศึกษาตอนต้น นางสาวกุลวดีมีคุณ และนางสาวพรวิสาสุขสาย ได้รับรางวัลเหรียญทอง การต่อคำศัพท์ภาษาอังกฤษครอสเวิร์ดมัธยมศึกษาตอนปลาย ในการแข่งขันครอสเวิร์ด AMAT คำคม ระดับประเทศ ณ จังหวัดชัยภูมิ นางสาวชุติพัฒน์ปัตภี นักเรียนชั้นม 6/1 ผ่านเข้ารอบ 20 คนสุดท้าย การแข่งขันทักษะการร้องเพลงภาษาจีน จัดโดยสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ กรุงเทพ นางสาวนันทวดีกลิ่นหอม นักเรียนชั้นม 5/8 และนางสาวพัตตาพรภูอาจ นักเรียนชั้นม 6/5 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 กีฬาวอลเลย์บอลชายหาดประเภททีมหญิง รุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี การแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ ครั้งที่ 42 ประจำปี 2564 รอบคัดเลือกตัวแทนเขตการแข่งขันกีฬาที่ 3 รองชนะเลิศอันดับ 2 สตรีทซ็อกเกอร์ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ จังหวัดอุดรธานี และเป็นตัวแทนเข้าร่วมแข่งขันณกรุงเทพมหานคร ชนะเลิศฟุตบอลหญิงรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี กีฬานักเรียนนักศึกษาส่วนภูมิภาคจังหวัดยโสธร รองชนะเลิศอันดับ 1 ฟุตบอลชาย รุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี กีฬานักเรียนนักศึกษาส่วนภูมิภาคจังหวัดยโสธร
และรางวัลชนะเลิศประเภททีมหญิงล้วนระดับมัธยมศึกษาของจังหวัดยโสธรได้แก่ โรงเรียนกุดชุมวิทยาคม
ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งในการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะ และเป็นตัวแทนจังหวัดเข้าประกวดในระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นายมงคลเถื่อนหมื่นวัย นักเรียนชั้นม.5/2 และนายสุชาติมูลสาร นักเรียนชั้นม.4/1 ชนะเลิศระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในการแข่งขันหุ่นยนต์นานาชาติ WRG รายการ Balloon Popping Senior และได้เป็นตัวแทนเข้าแข่งขันรอบชิงชนะเลิศระดับประเทศ นางสาวสุชาวดีมาศขาว เข้าร่วมการประกวด To Be Number One Idol ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และได้เป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขัน To Be Number One Idol รุ่น 11 ระดับประเทศ ทั้งหมดนี้คือความภาคภูมิใจในปี 2563 ที่มุ่งมั่นพัฒนางานให้มีประสิทธิภาพ พัฒนาการศึกษาให้ผู้เรียนได้แสดงออกถึงศักยภาพอย่างเต็มความสามารถ ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เป็นคนเก่ง คนดี รู้เท่าทันเทคโนโลยี และมีความสุข